สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาที่รักทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ยูกิโชว์เต็มวงคืนนี้ที่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น มาตรฐานเหมือนเดิม ดนตรีเล่นสดแดนเซอร์ครบทีม ใกล้ๆไปให้กำลังใจกันได้นะขอรับ วันนี้น้องยูกิเพ็ญผกาอยู่ในโซนอีสานบ้านเฮา มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมไร่เยี่ยมนา โพสต์บอกว่ามานาเด้อจ้า ข้าวเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา คาดว่าปีนี้ผลผลิตดีแน่นอน หากพูดถึงไหทองคำวันนี้ ก่อนนั้นเราจะรู้จักลำไยไหทองคำและตามมาด้วยน้องยูกิเพ็ญผกา แต่พอมาถึงวันนี้รู้สึกว่าไหทองคำกลับมาคึกคักอีกครั้ง มีนักร้องใหม่หลายท่านเข้าสังกัดไหทองคำ หมอลำตอนนี้คึกคัก พลิกแนวมาร้องอินดี้กันเยอะมาก ล่าสุดเซอร์ไพรส์เชอรี่ปิยพร นางเอกสาวสวยเสียงปัง ที่ลงเวทีจากระเบียบวาทศิลป์เข้าสังกัดไหทองคำเรคคอร์ด เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง รวมถึงหมอลำซิ่งชื่อดัง ฮอตครบเครื่องคนนี้ไก่พันนิพา ก็มาเซ็นสัญญาเข้าค่ายไหทองคำไปเรียบร้อยอีกคนแล้วนะขอรับ ไก่พันนิพา สาวหมอลำซิ่งกระแสแรงจากอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร คิวงานแน่นตั้งแต่ก่อนเข้าค่ายแล้วนะครับ นายห้างประจักษ์ชัยบอกว่าไม่มีดีลลับ ดิวศิลปินทุกคนมาด้วยความสมัครใจ และเน้นคุณภาพเท่านั้น รูปแบบแนวสไตล์ของไหทองคำ มุ่งเน้นไปที่ผับบาร์ งานจ้างงานหาไม่ได้ไปวงใหญ่ ขึ้นได้ทุกเวทีไม่มีปัญหา นี่คือรูปแบบการผลิตศิลปินของไหทองคำ ศิลปินแม่เหล็กที่สร้างชื่อเสียงให้กับไหทองคำมากที่สุดนั่นก็คือลำไยไหทองคำ ตามมาด้วยน้องยูกิเพ็ญผกา ออกพรรษาหน้างานปีนี้ติดตามชมความเคลื่อนไหวของเวทีหมอลำ ศิลปินลูกทุ่งหมอลำจากแดนอีสานที่ราบสูง จะกลับมาคึกคักตามที่คาดหมายหรือไม่ ติดตามชมนะขอรับ ส่วนตัวแอดมินกลับมองว่าวันนี้เรามีรายการหมอลำไอดอล เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อเวทีต่อการแสดงของหมอลำเป็นอย่างยิ่ง กระแสหมอลำยังไปได้อีกไกล มาถึงของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า ในวันที่เราเมื่อยล้า ยังมีอีกหลายคนที่เผชิญหน้าและต่อสู้เหมือนกับเรา ในวันที่ท้อแท้ ยังมีคนอีกมากมายอยากมีงานทำ และอยากมีเงินเดือนเอาไว้ใช้ ในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นใจ ยังมีคนอีกมากมายกำลังลุกขึ้นมาต่อสู้กับโชคชะตาของเขา จงยิ้มให้กับทุกปัญหา เผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ใจสู้เมื่อเจออุปสรรค แล้วเราจะประสบความสำเร็จดังใจหวัง ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ